อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Goemon ภาคสามครับ ใน chapter ที่สี่ของเรา หลังจากเล่นมาแล้วสาม chapter อ้าวอ้าววิ่งตามทำไมเนี่ย เฮ้ยทำไมนินจาวิ่งตาม เกิดอะไรขึ้น ไม่เคยเห็น คือจริงๆผมเล่นไปไกลแล้วครับ เล่นไปไกลมากครับ แต่ปรากฏว่าลงคลิปแล้วเสียงหายครับ เกิดความผิดพลาดที่ตัวแอปพลิเคชัน ทำให้เลยต้องเล่นใหม่ครับ ผมเล่นเนี่ยรอบที่สี่แล้วเนี่ย จริงๆผมไปโลกอนาคตไปไกลแล้วครับ ไปไกลมาก ปรากฏว่าเสียงหายหมดเลยครับ เลยต้องแก้ไขวิดีโอใหม่ครับ อ่ะโอเค ไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า คือผมไม่สนแล้ว ผมไปอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย อ้าวฟันเฉยเลย อะไรล่ะ เออไป เราไปโลกอนาคตดีกว่า ตอนนี้เราไปปราบบอสกันก่อน ไม่ได้เจอกันนานครับ ไม่ใช่อะไรครับ นี่แหละครับ คลิปวิดีโอเสียงมันหายครับ เลยเล่นใหม่เลยครับ ยาวๆเลย โอ้ย ไม่งั้นนะไปจนด่านไหนตัวไหนแล้วครับ ผมปราบบอสตัวนี้หลายครั้งแล้ว <laughs> เออ ปวดร้าวจริงๆ โอเคครับ ต้องเปลี่ยนยาเอะ เพราะว่ายาเอะนี่จะปราบบอสไวมาก คือขอเล่นกับบอสสักหน่อยได้ไหม ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว ไม่ได้เล่นกับบอสเลย ไปรวดอย่างเดียวเลย ให้บอสโชว์ skill ท่าไม่ตายสักหน่อยนะ ดีไหม อ่ะ ไป ให้บอสโชว์สักหน่อยไป ปกติแล้วบอสจะตายง่ายมากเลย <laughs> เอาให้โชว์ก่อนเลยไป เออ ใช้ท่าใช้เข้าไป เออ ใส่เอว ใส่เอว เออ ต้องงั้นเลย เล่นหลายรอบแล้วไม้คุ้มหน่อย เอ้า พอยัง เอาสายเข้าไป เอาสายเข้าไป กดสี่เหลี่ยม X กัน กันอยู่งั้นนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เอายัง พอนะ ให้โชว์รอบเดียวพอนะ เอาเหนื่อย นี่แน่ เหนื่อย เหนื่อย อะไร ให้โชว์รอบเดียวพอแล้ว โชว์เยอะไม่ดี อืม โชว์ โชว์เยอะไม่ดี ไม่ดี อย่าโชว์เยอะ อ้าว วิ่งใส่บอสเฉยเลย อะไร โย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  ง่ายมากครับบอสตัวเนี้ย <laughs> โดนจับตัวไปแล้วครับ อ่า น่าจะเป็นพี่สาวครับ ไม่พี่สาวก็น้องสาวอะไรสักอย่าง คงไม่ใช่แม่หรอกครับ ถ้าเป็นแม่มันก็จะดูแปลกๆไว้ โกเอมอนก็แก่แล้วนะ ดูมีอายุแล้ว เพราะว่าเกมนี้นี่บอกได้เลยครับว่ามันเล่นไม่มีทางจบครับ มันจบไม่ได้ ถ้าคนไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือไม่มีบทสรุปครับ คือต้องมีภาษาญี่ปุ่นต้องต้องรู้อะครับ รู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีบทสรุป เพราะไม่อย่างนั้นนี่ตอนท้ายคือจบไม่ได้ครับ ผมเล่นไปจนนู่นแหละครับ จนถึงปริศนาสุดท้าย แต่จบไม่ได้ ติดปัญหาตรงที่ว่าไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนี่แหละครับ โอเค ขออนุญาตข้าม cutscene ไปครับ เราไปกันเลย ไม่ไม่เสียเวลามากครับ เพราะเสียเวลามามามากเลย จากการที่แบบว่าคลิปอัดแล้วไม่มีเสียง ลงไม่ได้ เล่นใหม่ตรงนี้นี่รอบที่สี่แล้วผมเนี่ย อยากจะไปตรงอื่นบ้างแล้ว ขออนุญาตข้ามเลย เอาไว้แล้วเดี๋ยว cutscene ตอนขึ้นหุ่นยนต์ครั้งที่สองเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ ตอนนี้ขอข้ามไปก่อน ติดค้าง cutscene กันไว้ก่อน อะไรดุกดิกดุกดิกต้นไม้รู้นะเห็น ถ้าเล่นสองคนก็จะง่ายหน่อยครับ อีกคนก็ก็จะเดินแล้วก็บังคับหัวหุ่นยนต์ แล้วก็ยิงกระสุน แต่ถ้าเล่นคนเดียวก็บังคับเองเลย ก็จะโดนยิงแบบนี้แหละครับ <laughs> ถ้าเล่นเองคนเดียว โดนตลอดอะเราอะนี่ไงนี่ไงแยบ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 จริงๆก็เล่นทีก็เล่นได้ครับ <laughs> ผมชอบทำไปเล่น ยังไงเลือดก็ลดน้อยอยู่แล้วครับ เพราะบอสมันง่ายครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมบอสถึงง่าย อะไรล่ะยิงไม่โดน เดี๋ยวลดเลือดร้อยหกสิบแปด พลังงาน อ่า ร้อยหกสิบแปด กลายเป็นหกร้อยสิบแปด คือบอสง่ายมากครับ บอสตัวเนี้ย บอสตัวแรก คือเราไม่จำเป็นต้องสู้เยอะก็ได้ครับ จริงๆแล้วผมสามารถชนะบอสด้วยการกดแค่สองคลิกแค่นั้นชนะเลย <laughs> แต่ไม่เอาครับ อย่างนั้นมันดูโกงบอสไป ขอสู้แบบสนุกสนุกหน่อยแล้วกัน กดสองคลิกจริงๆครับ สองคลิกบอสแพ้เลย แต่ไม่เอาครับ มัน มันไม่สนุกครับ ขอสู้สักหน่อยเอ้า เย็บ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  อ่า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 ฮะอ่าฮะอ่าฮะอัปเปอร์คัตไงล่ะ ลอยไปนู่น ไม่ต้องใช้ด้วยกระสุน ประหยัดเอาไว้ ไม่รู้จะใช้ทำไม นี่นะ มา บอสเหลือเลือดสามร้อยแปดสิบแล้วอ่ะ ดูดิ ผมยังไม่โดนเลยอ่ะ หกร้อยสิบแปดเหมือนเดิม อะไรจะมาจูบ จูบโดนด้วยอ่ะ อุ๊ย ไม่โดน โอ้โห บอส เอาไป บอส ตายซะ แหม เจ๊ก็มาจูบใส่ รักก็ไม่บอกนะตัวเอง มาจงมาจูบใส่อ่ะ เดี๋ยวจะหัว <laughs> ไปโลกอนาคตกันครับ เดี๋ยวเราไปโลกอนาคต ไปเล่นกันในอนาคต เราจะไม่กลับมาสมัยเอโดะแล้วครับ คือไปกลับมาอีกทีก็นู่นเลยครับ ตอนจบแล้ว แต่คราวเนี้ยผมจะจบให้ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนี่แหละกับโกเอมอนภาคสามเนี่ย เล่นตั้งแต่เด็กแล้วไม่จบสักที เป็นเพราะว่าผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นครับ แล้วก็ไม่มีบทสรุป แต่คือตอนนี้นี่คือ อ่าฮะ จะบอกว่าพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าได้ภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรครับ มันมีบทสรุปไง <laughs> มันมีบทสรุปแล้ว ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว มันรู้แล้วครับ ก็เลยโอเคครับ เราก็เลยรู้ได้ ยังกลับมานี่ครับ อันนี้เป็น โรงเตี๊ยมสำหรับนอนนี่ นี่ร้านขายของ เราไปกันเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลา ไปเจอแก๊งกับ อ่า ไปเจอกับแก๊ง Power Ranger อ้าว งงครับ ทำไมบอก Power Ranger ครับ นี่ครับ เราโดนจับตัวจากแก๊ง Power Ranger หัวหน้าแก๊งสีส้มครับ เดี๋ยวจะมีอีกสี่สีตามมาครับ แยกกันตกคนละที่ครับ ยาเอกกับยูสุเกะตกอยู่ด้านบน เราตกอยู่ด้านล่าง ตกจากหุ่นยนต์ หุ่นยนต์พังครับ เดินทางข้ามมิติมา ไป ง่ายมากอะเจ้าบอส นี่แน่ อืม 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 นี่แน่ เจ้ามันอ่อนดอยอะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยได้สองทีเลย นานๆจะได้สองทีสักที นี่แน่ ไป เราไปช่วย พวกของเราดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำภารกิจต่อ ไป ลุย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  ขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ไม่ ไม่มีการแบบเสียเวลาแล้ว ไปเลย เนื่องจากว่าผมโดนเนิร์ฟเสียง <laughs> เสียงหายเลยต้องเล่นใหม่ครับ ผมเล่นรอบที่สี่แล้วเนี่ย กว่าจะแก้ได้ รอบที่สามลองครับ นี่รอบที่สี่เล่นจริงเลยครับ ไปเลยครับ ไม่เอาอะไรแล้ว เฮ้ย มันเดินติดอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวหาที่เติมเลือดก่อน คือ คือผมจะบอกว่าไงดีอะ ผมโรคจิตนะ ชอบให้เลือดแบบเยอะๆ เลือดเต็มๆไว้ก่อน <laughs> แปลก มันแปลกครับ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> เลือดต้องเยอะๆไว้ก่อน เลือดต้องเต็มๆเลย เดี๋ยวค่อยไปหาครับ ไปหาหน้าเอาแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย ลืม นี่แน่ นี่แน่ มันไส้ นี่แน่ นี่แน่ แค่เงินไม่เอาหรอก มีตั้งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาท โดนแย้วอ่ะ <laughs> โดนบ่อยเกินอ่ะ ออกมาหน่อยเด้ เจอกันหน่อย ขอเลือดหน่อยเด้ โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวช่วยยูสุเกะก่อน จะตายแล้วเนี่ย เลือดหายไปครึ่งนึงเนี่ย เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนครับ ขออนุญาตหาเลือดก่อน ตอนนี้ห่วงฮูลาฮูปยังเป็นสีทองอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เป็น อ่า สี สีใสรุ้ง จะได้ไหมเนี่ยเลือดเนี่ย เอ้า โดนเข้าไปอีก โอ้โห ซ้ำเติมชีวิต จบแล้ว เงี้ย มาหาเลือดหรือว่าทำให้ตัวเองตายเนี่ย โอ้โห ต้องหานะเนี่ย ไม่ได้ เพราะเดี๋ยว ขับหุ่นยนต์เดี๋ยวยาก เดี๋ยวแย่ ถ้าไม่ ไม่หา โอ้โห เราไม่คิดจะให้เลยอ่ะเพื่อน <laughs> ขอมั่งเด้ ลูกชิ้นน่ะ จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วน่ะ ฟาร์มตังไปในตัวเนี่ย เออ โดนอีกแล้ว ไม่น่ารอดเลยครับ ดูทรงเลยเนี่ย ย้อนกลับได้ไหมเนี่ย เพราะเดี๋ยวเจอบอสมันยากนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ถ้าอย่างนี้แย่แล้วครับ บอกเลยครับว่าอาการหนักครับ ถ้าอย่างเงี้ย เอา เอาแล้ว อย่างเงี้ย เอาแล้ว ไม่ได้อะไรเลยด้วย เอาแล้ว งานหยาบแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เลือดจริงเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวบอกต้องบูทั้งเนี้ย ไปเลยไป ไม่เสียเวลาไป โชว์เทพไป ไม่สนแล้ว โอ้โห วิ่งมาโดนลูกโป่งพอดี ช่วยยาเอะก่อนครับ ผมจับเป็นตัวประกัน อ่าฮะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลย รอดไหมล่ะ เฮ้ย ไม่โดน โดนหลบได้ เฮ้ย หลบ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 โอ้โห โดนพอดี ทีสุดท้าย โอ้โห โดนแล้ว เอ้ย เหลือหัวใจดวงครึ่งนะครับ คิดดูครับ แล้วเจอบอส โอ้โห ลำพังนี้ก็ยากแล้ว ยากเพิ่มให้ตัวเองก็อีก โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีดวงในการเติมพลังนะ ไม่ คือไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ของอะไรเลย คือบอกว่าโชคร้ายมากครับ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งทำไมลูก ลูก ใจเย็นลูก <laughs> ตกใจเหรอ เฮ้ย ไม่ได้แอมพี่หรอก มา นี่ ไงเล่า ไงเล่า หัวใจดวงครึ่ง จะผ่านให้ดู อะไร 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 ยิงแต่ตัวเดิมไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ไงเล่า ไงเล่า ไง เฮ้ย ดูด้วย ดูด้วย เฮ้ย เอา หายไปครึ่งดวงแล้ว เหลือดวงเดียวแล้ว ยูสเกะโดดวิ่ง โอ้โห ยังลุ้นเลย เอาแล้ว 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 อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อีกสองร้อยเมตรสุดท้าย อื้อหือ เอ้ย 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 โอ้โห อ่ารอดเพราะเข้าปั้น <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วแหละ อุตส่าห์จะโชว์เทพซะหน่อยแม่ ไป รอดตายแล้วพวกเรา หุ่นยนต์พังไปแล้วทำไงดีไม่เป็นไรไปหาเอาข้างหน้า <laughs> ไป โอ้ยลำบากมากครับ อันดับแรกเติมเลือดก่อนเลยครับ ก็เล่นอย่างนี้ ทำเป็นเล่น ปกติแล้วไม่ใช่อย่างนี้ครับ <laughs> นี่ผมทำเป็นเล่น อันนี้ก็เล่นเกิน ขอนอนเติมเลือดก่อน อ่าเต็มหลอด สดชื่น ไม่เซฟ ไปแล้ว ไป เราจะไปเอาวิชาของขโมยของเรา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาวิชาของตัวนี้ นี่ครับ ดาวกระจาย เราดาวกระจายจะเปลี่ยนสีครับ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้วิ่งเร็ว นะฮะ ตามก้างปลาไป เพื่อไปขอวิชา อ่าฮะ เราก็จะได้มา ไม่ ไม่ ไม่เก็บครับ ไม่เก็บ อ่า ไม่เก็บ ไงก็ไม่เก็บแน่นอน เราจะไม่เก็บครับ เราไปไหนต่ออ่ะ ลืม เหลือตังค์อยู่พันแปด เราใต้สะพานไป ลอยคอมา อ่าฮะ ร้านนี้ยังไงต้องเข้าครับ ต้องแวะก่อนครับ ไม่ได้ครับ ยังไม่อยากตายครับ ซื้อนี่ครับ ข้าวปั้นแบบเต็มหลอดครับ แปดหัวใจครับ อ่าฮะ อย่างเงี้ยแหละ เดินทางได้อีกยาวไกลครับ ด่านต่อไปคือ แน่ พี่ติดสปีดของเรา นี่ครับ แกวิ่งเร็วมากครับ แกเป็นเศรษฐี แต่แกวิ่งเร็วเร็ว ห้ามให้แกเห็นนะครับ เอ้า พี่มาเด็ ห้ามให้แกเห็นครับ เดี๋ยวเราจะสะกดตามรอยแกไป ทำไมถึงต้องสะกดตามรอย เพราะว่าบ้านแกอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างด่านครับ ผ่านไม่ได้ครับ ต้องให้แกเปิดประตูบ้านให้ เป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐี หลบก่อน หลบก่อน เอ้ย ไม่เจอพี่หรอก เห็นแต่หัวลำไร เห็นแต่หัว เห็นแต่หัว หลบ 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 อ่า ก็ตามไปเลย นี่ครับ เปิดบ้านให้ เพราะเราจะไปไม่ได้ครับ ต้องเข้าบ้านแก แกหายไปไหนแล้วไม่รู้ บ้านรวยครับ บ้านคนรวย บ้านเศรษฐี อ่า มากันแล้ว นี่ โอ้โห เพิ่งจะได้เลือด เพิ่งจะได้ลูกชิ้น นอนเติมเลือดไปแล้ว เดี๋ยวแมวค่อยมาเก็บครับ เพราะตอนเวลาขากลับเราจะได้หุ่นยนต์มา เราจะได้แมว แมวก็เพิ่มเลือดของเรา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป อ่า ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ อ่า ขอบคุณครับ